เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีมิตรรักแฟน GAME GTA V ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ GAME GTA V นะครับวันนี้อยู่กันกับเทเวอร์นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวรถเอ่อ Aston Martin นะครับเป็น Aston Martin ปี สองพันสิบห้า นะครับผมอ่าวันนี้เราอยู่ที่คฤหาสน์มาริบูนะครับติดริมทะเลเลยครับผมโอ้โห ผมไม่ได้มารีวิวคฤหาสน์นะวันนี้ผมจะมารีวิวรถนะครับโอ้โห คฤหาสน์ตัวนี้ก็เป็น mod เหมือนกันนะเออเพื่อนๆลองไปหาลงกันได้นะครับผมอ่า ดูดิ สวยจัดลงน้ำเลยครับเฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะโอเคครับไป ตอนนี้รถรถเราจอดอยู่ ในโรงรถแล้วฮะไปครับ โหหลังโคตรใหญ่ ใหญ่มากเปิด อ่า ท่านแทนมาแล้วครับ Aston Martin ของเรานะครับผมไป ขึ้นรถ นะครับปิด โอเคครับผม สวยจัดไปครับ โห ไป ไปรีวิวกันดีกว่าเพื่อนๆลองไปลองกันดีกว่านะฮะเฮ้ยขึ้นไปค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็น เปิดประตู ไปครับ เฮ้ยเกือบแล้วโทษที โหแรงอยู่นะครับ Aston Martin นะครับผม ยิงยาวครับผม อ๋อ เฮ้ยเบาเบาเบาโอ้ยโทษทีโทษที เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเออ เงาเหรอมึงเงาเหรอฮะเงาเหรอฮะเงาเหรอฮะ ฮะ หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนนิดหน่อย ไปครับ เฮ้ย อะไรวะแป๊บรถขนเงินหรือเปล่าวะ โย เก็บให้หมดโอ้ หุย หลังอยู่ในแอตตันเนี่ย สองร้อยกว่าครับตอนนี้ครับผม เฮ้ย เอาวะเอาวะเออเออ วันนี้เราจะมาเหินทะลุฟ้ากันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไป โย ข้ามาแล้ว หลบไป ให้หมด อย่าขวาง โย เออ โอเคครับเพื่อนหลังจากที่เราเหินไปชนรั้วค่ายทหารเมื่อกี้นะครับผมโอ้โหหน้าบุบหมดเลยนะครับ เฮ้ยล้อข้างซ้ายตายแล้วตอนนี้ครับอ๋อไม่ตายนี่หว่า โอ้ตายตายเรียบร้อยแล้วครับผมเหมือนคัสซีจะเบี้ยวไปแล้วนะครับตอนนี้ ไปครับ เข้าอู่ช่างต้นก่อนรอช่างต้นเปิดตู้หน่อยโอเคเข้าไป
What's wrong with her now?
Aston มาเออปีสองพันสิบห้านี่หว่าโทษทีครับเอ้ยปีสองพันสิบสาม โอเคลุย
A few moments.
ว้าวมาแล้วครับผม Aston Martin ของเรานะครับตอนนี้ก็แต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยคือผมแต่งอะว่า ให้มันดูแบบโทนดุๆไปเลยนะครับดิบๆไปเลยครับผมดำด้านเลยใส่ดำด้านไปเลยครับผมมา ผมใส่แม็กเดิมนะใส่แม็กที่มากับตัวรถเลยนะครับผมเป็นของ Aston เองเลยนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับผมก็แต่คือข้างในก็เรียบร้อยครับผมยัดเต็มฮะ เดี๋ยวก่อนไปเนี่ยขออนุญาตเออ เช็คระบบเช็คประตูเช็คอะไรสักหน่อยนะครับผม เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอา เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเปิด เออโอ้โห โอเค โห งอ Aston นะครับ Aston นะครับผม อันนี้เป็น mod ในเอ่อ mod ฟรีนะผมไม่ได้เสียตังค์ซื้อนะครับตัวนี้นะครับผมมันจะมี mod ที่เอ่อเสียตังค์ซื้อใน Discord ก็มีนะครับผม งานมันก็จะละเอียดกว่านะเออแต่ผมว่าแค่นี้มันก็โอเคนะมันก็สวยนะ นะครับดูภายในดีกว่าครับผมโอ้ เฮ้ยก็เอาเรื่องอยู่อะ เฮ้ยไมค์ก็ขึ้นอยู่นะกระจกหลังใช้ได้นะเฮ้ยกระจกหลังเออ กระจกหลังใช้ได้เลยอะโอเคเลยอะสวยครับผมปิดประตูฮะ แล้วไปลองรถกัน โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราเอารถมาประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราลองอัดยาวๆเลยครับเส้นนี้นะครับผมเส้นเดิมนั่นเองนะครับนั่นคือถนนเอ่อเซาท์ไมอามี่นะครับที่เรามาลองรถกันประจำนะครับผมไป let's go เฮ้ยทำไมภูมิอากาศเป็นอย่างนี้เนี่ยวันนี้ อาจจะมีเม็ดฝนบ้างนิดหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ บ่ย่านดอกนะแค่นี้โอ้ เฮ้ยหลบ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  ไปครับ เอ้ยโทษทีโทษที โอ้ อย่าไปอย่าไป ยาวไปครับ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 โอ้ เฮ้ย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  ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปสอนลงก็คอมเมนต์มาได้นะเออ นะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับผม โย้ยนี่สองร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมตอนนี้ เฮ้ย สุดแค่นี้จริงๆครับผม เฮ้ยเฮ้ย เออ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Aston Martin ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับเป็นไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่าผมว่าสวยนะเออมาแบบอันนี้คือผมใส่แบบว่า คือแบบดำแดงให้แบบ ไอ้ใส่สีดำนะครับไม่ใช่แดงไปมาแล้วสมองสมอง นะเออแบบว่าดำด้านเลยให้ดุๆเลยครับผมว่าแล้วก็ติดฟิล์มดำเลยครับทึบเลยดูดิ ผมว่ามันสวยมากเลยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆไหนสนใจนะครับก็ไปหาโหลดมาลงได้นะครับ Aston Martin คันนี้นะครับใครต้องการที่ได้ผมสอนลง mod ตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมถ้างั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ยังไงอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งติดตามแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย